เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ Toyota Corolla ปี สองพันสิบ สีสวยเงางามเลย ขายถูกๆครับ เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็ไปขี่กันหล่อๆได้นะครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดี เป็นเครื่องดูโอครับ เจ็ดสปีด เกียร์ธรรมดา เจ็ดสปีดนะครับ ก็คือเดินหน้า หก ถอยหลัง หนึ่ง รถปลดป้ายพร้อมใช้งาน เล่มเอกสารชุดโอนครบๆราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็เกือบ สองแสน ครับ ไม่ได้ราคานี้แน่นอน ราคานี้ก็ไปขี่คุ้มๆหล่อๆได้เลย ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถราคาถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย บอดี้ยังสวยครับ สีสันยังสวย สีเพิ่งทำนะครับ สีเดิมเป็นสีแท็กซี่ เครื่องดูโอ ห้องเครื่องสะอาด เอาไปขี่กันหล่อๆได้สบายๆเลยนะครับ รถปี สองพันสิบ หน้าตาหลักแสนขายแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง ภาษี หกเจ็ด นั่นเลยนะครับ ปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ ภายในเบาะหนังสภาพยังดีไม่ขาด ครับ ห้องโดยสารสะอาดกว้างขวางนั่งสบายเลยครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ